สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก หลังจากที่พูดคุยกันหลายวัน ก็ต้องพูดคุยกันเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ประเทศไทย เสียดินแดนอธิปไตย ทางบกและทางทะเล ตามต่อเรื่องเกาะกูด นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เมื่อวาน นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กับนักข่าวว่า ถ้ายกเลิก MOU 2544 ซึ่ง ร่างความเข้าใจระหว่าง นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้นคือคุณทักษิณชินวัตร กับกัมพูชา โดยคุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า MOU ยกเลิกไม่ได้ ถ้ายกเลิก กัมพูชาจะฟ้องไทย เราจะเสียเปรียบ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า MOU คือบันทึกความเข้าใจ ยกเลิกได้ครับ ไม่มีกฎหมายรองรับครับ กัมพูชาฟ้องเราไม่ได้ครับ นี่ชัดเจนครับ ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีรู้หรือรู้หรือแกล้งไม่รู้ ว่าการยกเลิก MOU กัมพูชาฟ้องเราไม่ได้ครับ เพราะ MOU ไม่ใช่กฎหมาย MOU เป็นเรื่องบันทึกความเข้าใจ ที่พรรคเพื่อไทย ไม่ยอมยกเลิกทั้งที่ คณะรัฐมนตรียุคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีมติคณะรัฐมนตรีให้ยกเลิก MOU ปี 2544 เพราะ MOU ปี 2544 มันมีแนบท้าย เส้นแบ่งเขตเกาะกูดซึ่งกัมพูชาราก เส้น ผ่าครึ่งเกาะกูดจะทำให้เราเสีย อธิปไตยทางบกและทางทะเล อย่างนั้นใช่ไหมครับถึงไม่ยอมยกเลิก ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า MOU 2544 ซึ่งกระทำขึ้นสมัยยุคนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นบันทึกความเข้าใจ ระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องเกาะกูดนั้นยกเลิกได้ครับ เพราะถ้าไปเจรจาตอนนี้โดยยึด MOU เราจะเสียเปรียบกัมพูชาเพราะเกาะกูดตามสนธิสัญญา ไทยฝรั่งเศส เกาะกูดเป็นของไทยครับ ยกเลิกได้ครับ ที่พรรคเพื่อไทยยกเลิกไม่ยอมยกเลิกเพื่อ จะ แบ่ง ทรัพยากร แบ่งแผ่นดินไทยให้กัมพูชาใช่ไหมครับ นี่ต้องตั้งคำถามครับ การที่จะเจรจา แบ่งปันทรัพยากรต้องเจรจาเขตแดนก่อนครับ อธิปไตยเขตแดนเป็นเรื่องที่สำคัญครับไม่ว่าทางบกทางทะเล จะไปเจรจาเลยแล้วยึด MOU 2544 เราก็เสียดินแดนให้กัมพูชานั่นสิครับ ทั้งที่ สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสนั้นเป็นกฎหมายครับ หลังจากฝรั่งเศสล่าอาณานิคม ฝรั่งเศสก็ หมดยุคล่าอาณานิคมก็ยกเกาะกูด ให้เป็นของประเทศไทย ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ไม่ต้องเสียดายทรัพยากรครับ ในเมื่อเจรจาเขตแดนยังไม่จบสิ้น ก็จะต้องไม่มีการเจรจาเรื่องทรัพยากร เพราะอะไรเพราะ สิ่งที่รัฐบาลไม่พูด ให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้รับรู้รับทราบคือ ให้สัมปทานเชฟรอนของสหรัฐอเมริกาไปแล้วครับ ให้สัมปทานตั้งแต่ปี 2515 นี่ 50 ปีเต็มๆครับ สมัยนั้นมันเป็นยุคสงครามเย็นพอเข้าใจได้ครับ การให้สัมปทาน และสมัยนั้นปตท.สผ.ของไทย ยังไม่เชี่ยวชาญในการขุดพลังงานขึ้นมาใช้ จะต้องพึ่งพาบริษัทต่างชาติแต่ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปครับ อย่างน้อยเรามีปตท.สผ. ผลิตและสำรวจ ปิโตรเลียม อย่างน้อยก็เป็นของไทยครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบทำไมรัฐบาลไม่ไปเจรจากับบริษัทเชฟรอนยกเลิกสัมปทาน หรือถ้าไม่ยกเลิกก็ต้องเปลี่ยนระบบจากสัมปทานยก ทรัพยากรให้บริษัทเชฟรอน ไทยได้ค่าภาคหลวงเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนมาเป็นเหมือนประเทศมาเลเซีย ระบบ จัดสรร แบ่งปันครับ ทรัพยากรในผืนแผ่นดินไทย ไทยต้องได้มากกว่าบริษัทสัมปทาน ไม่ใช่ยก ทรัพย์สมบัติ แก๊สน้ำมันให้บริษัทสัมปทานไทยได้ค่าภาคหลวงไม่กี่หมื่นล้านครับ แก๊สน้ำมัน ปริมาณ10 ล้านล้านครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยต้องร่วมกันรักษา ทรัพยากรของประเทศไทยไว้ให้ลูกหลานครับ รัฐบาลไทยต้องไปเจรจากับบริษัทเชฟรอน ยกเลิกระบบสัมปทาน ให้เป็นระบบจัดสรรปันส่วน อย่างน้อยรัฐบาลไทยต้องได้ 80% ของปริมาณก๊าซและน้ำมัน บริษัท ที่ขุดเจาะเอาไป 20% หรือรัฐบาลไทยได้ 90% บริษัท ขุดเจาะสัมปทานเอาไปแค่ 10% นี่มันถึงจะเป็นธรรมบ้างครับ ไม่ใช่ที่ผ่านมา ยกสัมปทานให้บริษัทเชฟรอน หลายหลุมขุดเจาะไทยได้ค่าภาคหลวงนิดเดียว สหรัฐอเมริกาบริษัทเชฟรอนสูบ น้ำมัน สูบแก๊สส่งไปให้บริษัท ประเทศอเมริกาใช้เฉยครับทั้งที่เป็นทรัพยากรเรานี่เขาเรียกว่าการปล้นชาติ นี่ต้องร้องเรียนเสียงดังๆและพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนผู้เป็นเจ้าของทรัพยากร ต้องส่งเสียงดังๆให้กับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคุณต้องไปเจรจากับบริษัทเชฟรอน ต้องเปลี่ยนแปลงระบบสัมปทาน เป็นระบบ จัดสรรปันส่วนผสม จัดสรรปันส่วน ถ้าไม่เช่นนั้น เชฟรอนสูบเอา แก๊สสูบเอาน้ำมัน ให้ค่าภาคหลวงรัฐไม่กี่หมื่นล้านแต่ปริมาณน้ำมันแก๊ส10 ล้านล้านครับ มากมายมหาศาลครับนี่ประเด็นแรก ที่ต้องมาชวนคิดชวนคุยและติดตามอย่างต่อเนื่อง เพราะ เราต้องหวงแหนทรัพยากรของชาติ อธิปไตยทางบกทางทะเล ต้องไม่ให้ใคร ฝรั่งมังค่าหรือต่างชาติชาติใด มาชุบมือเปิบมาเอาผืนแผ่นดินเราไปครับ ฉะนั้น ย้ำเตือนประเด็นนี้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด นี่เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สอง เรื่อง ค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้ประกาศไว้ตั้งแต่ วันกรรมกรสากลหรือวันเมเดย์ 1 พฤษภาคม 2567 ว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ ภายในเดือนตุลาคม 400 บาทเท่ากันทั่วประเทศ บัดนั้นจนบัดนี้ยังไม่เห็นวี่แววครับ ล่าสุดถ้าพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานได้ติดตาม ผมได้ชี้แจงในคลิปไปแล้วมีการเล่นแร่แปรธาตุ คณะกรรมการ ค่าจ้างขั้นต่ำกระทรวงแรงงานซึ่งเป็น คณะกรรมการที่อนุมัติค่าจ้างขั้นต่ำ เล่นแร่แปรธาตุ ปลัดกระทรวงแรงงานเกษียณบ้างละ อนุกรรมการค่าจ้างฝ่ายลูกจ้างไม่เข้าประชุมบ้างละ อนุกรรมการฝ่ายนายจ้างไม่เข้าประชุมบ้างละ นี่เล่นแร่แปรธาตุกันจน ไม่มีมติปรับค่าจ้างขั้นต่ำ ตามที่ประกาศไว้ แต่ราคาสินค้า ปรับขึ้น โดยอิงค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทเท่ากันทั่วประเทศตั้งแต่ท่านประกาศแล้วครับ ตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประกาศตั้งแต่ วันกรรมกรสากลวันเมเดย์ 1 พฤษภาคม 2567 แล้วครับ เราแบกรับราคาสินค้ามาตั้งแต่นู้นครับ แต่ค่าแรงยังไม่ปรับขึ้นครับ ตกลงท่านเอื้อใครครับ นี่ผมไม่ได้กล่าวหานะครับแต่ว่ากรรมกรคนงานเราสงสัยได้ ว่าถ้าทำไม่ได้ประกาศก่อนทำไมครับ พอประกาศก่อนเขาก็ปรับขึ้นราคานะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคทุกวันนี้ถึงแพงอย่างมหาศาล แม่ค้าตลาดนัดเจ๊งเป็นละนาว รายได้ทุกวันนี้ไม่พออยู่พอกินครับ แล้วใครรับผิดชอบครับ นี่เป็นประเด็นที่พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ต้อง จดจำไว้ครับ เพราะเลือกตั้งทีไร ค่าจ้างขั้นต่ำเป็นตัวประกัน ทุกทีครับ นี่เป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำ ปีแรกปรับ400 บาท ภายในปี 2570 ปรับ600 บาทเท่ากันทั่วประเทศ แต่ปัจจุบัน ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ค่าจ้างแรกเข้าปริญญาตรี 25,000 ได้หรือยังครับ ยังใช่ไหมครับ ประชาชนคนไทยทุกครอบครัว ต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทต่อปีได้หรือยังครับยังใช่ไหมครับ นี่เป็น นโยบายที่พรรคการเมือง ที่ตระบัดสัตย์ ย่อมไม่รักษาคำพูด เหมือนที่ผมได้พูดคลิปแรกๆตั้งแต่ รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสิน พูดอะไรไม่ทำสักอย่างครับ ทำไมถึงย้ำบอกว่าเป็นพรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์ตอนหาเสียงไว้ ไม่รวมกับลุง ไม่รวมกับพลังประชารัฐ ไล่หนูตีงูเห่า ที่พูดไว้เกินน้ำลายทำตรงข้ามเลยครับ คำพูดยังรักษาไม่ได้ แล้วจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้อย่างไรครับนี่ผมไม่ได้โจมตีครับ นี่ข้อมูลความจริงพิสูจน์ได้ครับ หาเสียงไว้ยังทำไม่ได้อะไรสักอย่างเลย เงินดิจิตอลวอลเล็ตก็เหมือนกันเอาเข้าบัญชีให้กลุ่มเปราะบางกลุ่มคนพิการไปแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณพิชัยชุณหวัชระ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณเผ่าภูมิ และคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ประสานเสียงว่า ถ้าแจกเงิน 10,000 บาทซึ่งใช้เงินไปแล้ว 145,000 ล้านนั้นเศรษฐกิจจะเกิดพายุหมุนหมุนไหมครับปัจจุบันนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยสัมผัสได้ว่าหมุนไหม แม่ค้าตลาดนัดเก๋งกันละนาว รถถูกยึดบ้านถูกยึด คนตกงานเฉพาะภาคตะวันออกเป็นแสนแล้วครับ ที่หาเสียงไว้เก่งนักเก่งหนาเรื่องเศรษฐกิจ พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเศรษฐกิจไทยจะต้องดีขึ้น แล้วเป็นไงครับทำได้ไหมครับ นี่จะ2 ปีแล้วครับ รอถึงเมื่อไหร่ครับ ต้องย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยว่านี่คือนักการเมืองที่ตระบัดสัตย์ คำพูดยังรักษาไม่ได้แล้วนับภาษาอะไร นโยบายหาเสียงที่หาเสียงไว้ครับ ยังทำไม่ได้สักอย่าง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมมาย้ำเป็นประเด็น สุดท้ายว่าการเลือกตั้ง ถ้าเราเลือกนักการเมือง คนเดิมๆหน้าเดิมๆพรรคเดิมๆ เขาก็จะเข้ามาทำแบบเดิมๆ ประชาชนทั่วไปก็ทุกข์ยากลำบากพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานค่าจ้างก็ไม่พออยู่พอกิน ความมั่นคงในการทำงานก็ไม่มี สิทธิในการรวมตัวเป็นสหพันธ์สหภาพ รัฐก็ไม่ส่งเสริม อำนาจการต่อรองแบ่งปันผลประโยชน์ให้นายจ้างก็ตามมีตามเกิด ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ การเลือกตั้งครั้งหน้าภาคการเมือง การเมืองภาคประชาชนต้องเข้มแข็งเขาซื้อเสียงก็อย่าไปรับเงินเขา ต้องเน้นนโยบายพรรคการเมืองเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมือง เพื่อได้นักการเมืองที่อาสาเข้ามาทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนจริงๆครับ ถ้ารับเงินซื้อเสียงเขาก็จะได้นักการเมืองพรรคเดิมๆหน้าเดิมๆเพราะไม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็จะทุกข์ยากลำบากเหมือนเดิม พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ค่าจ้างก็จะไม่พออยู่พอกินเหมือนเดิม ความมั่นคงการทำงานก็จะไม่มีเหมือนเดิม สิทธิในการรวมตัวเป็นสหพันธ์สหภาพเพื่อเอาใช้อำนาจต่อรอง ขอแบ่งปันผลกำไรเป็นโบนัสการปรับเงินขึ้นสวัสดิการต่างๆก็จะเหมือนเดิมซึ่ง จะทุกข์ยากเหมือนเดิมครับ เลือกตั้งครั้งหน้าเลือกคนดีเลือกพรรคการเมืองที่ดีเข้าสภา เพื่อ ทำ เพื่อคนส่วนใหญ่ ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ทำเพื่อพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานแล้วชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ